เฮลิโอโพลิส อาณานิคมของออฟที่เป็นกลาง อาณานิคมซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ถูกสร้างขึ้นบนดาวเคราะห์น้อย เพื่อให้สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งอาณานิคมที่อยู่อาศัย และก็อาณานิคมเหมืองแร่ กำลังต้อนรับเช้าวันใหม่ เช่นเดียวกับวันอื่นๆ ซาบโจมตีต่อไปบนโลก ออฟซึ่งเป็นบ้านเกิดของเฮโลโอโพลิสไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่สำหรับชาวเฮโลโอโพลิสที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ สงครามเป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นแค่ในข่าวเท่านั้น มันไม่รู้สึกเหมือนจริง ชาวเฮโลโอโพลิสรู้สึกปลอดภัยในความจริงที่ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในอาณานิคมที่เป็นกลาง และไม่รู้สึกถึงความตึงเครียดใดๆจากผลที่ตามมาของสงคราม ในอีกไม่กี่ชั่วโมงช่วงเวลาแห่งความสงบสุขนั้นก็จะสูญสิ้น และผู้คนจะถูกบังคับให้เผชิญกับความเป็นจริงของสงคราม สำหรับตอนนี้ชาวเมืองเฮโลโอโพลิสจำนวนมากยังคงไม่ทราบถึงชะตากรรมของพวกเขา ยกเว้นคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น รีบหน่อย เรามีเวลาเหลือไม่มาก ในส่วนของเมืองแร่เฮโลโอโพลิสที่โรงงานของบริษัทที่ชื่อโมแกนเลสมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ผู้คนจำนวนมากกำลังรีบเร่งเดินไปเดินมา พวกเขารู้ชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขาและพยายามต่อต้าน Mobile Suit สามตัวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา เฟรมสีทอง เฟรมสีน้ำเงิน และเฟรมสีแดง เราจะเริ่มต้นด้วย Prototype Zero One แล้วก็หาทางออก ชายคนหนึ่งชี้ไปที่เครื่องจักรสีทองคำและตะโกนสั่งคนงาน ชายคนนี้เป็นคนเดียวที่มีรูปลักษณ์พิเศษเป็นพิเศษ คนงานทุกคนสวมชุดทำงานของบริษัทมอร์แกนเลสทั่วไป ในขณะที่เขาสวมชุดธรรมดา ร่างกายทั้งหมดถูกย้อมเป็นสีดำ หมวกกันน็อกของเขาก็เป็นสีดำเช่นกัน ใบหน้าของเขาถูกซ่อนไว้และยากต่อการแยกแยะ คัดลอกข้อมูลทั้งหมดลงในคอมพิวเตอร์ของ Mobile Suit และนำออกไปจากที่นี่ ชายคนนั้นตะโกนสั่งการต่อไป ขนาดของข้อมูลใหญ่เกินไปที่เราจะคัดลอกได้ครับ ชายคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตอบกลับโดยก้มหน้ามองข้อมูล คัดลอกข้อมูลอุปกรณ์เสริมลงใน Prototype Zero Three และข้อมูล Natural โอ เอส ลงใน Prototype Zero Two Prototype Zero One พร้อมสำหรับการใช้งานหรือยัง ชายคนนั้นพูดโดยไม่โกรธหรือใจร้อน แต่น้ำเสียงของเขาเย็นชาจนทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เราเริ่มใช้งานมันได้ แต่เรายังไม่ได้หาเส้นทางหลบหนีเลยครับ ถ้ามันเคลื่อนไหวได้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เรามีบาซูก้าของ จี เอ ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สอง อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เตรียมมันไว้ให้พร้อม บาซูก้าของดูเอลเหรอครับ ใช่ ปืนไรเฟิลลำแสงของแอตเทนั้นกินพลังงานหลักของเครื่องมากเกินไป และเพื่อสร้างเส้นทางหลบหนี อาวุธอย่างบาซูก้าสามารถทำลายพื้นที่ได้กว้างฝ่าและน่าจะเหมาะสมฝ่า ครับท่าน โดยไม่รอคำตอบจากผู้ใต้บังคับบัญชา ชายคนนั้นก็มุ่งหน้าไปยังเครื่องสีทองที่เรียกว่า Prototype Zero One และขึ้นไปบนเครื่อง เครื่องสีน้ำเงินและเครื่องสีแดงเรียงกันอยู่ข้างๆ เครื่องสีทองชายคนนั้นอยู่ในห้องนักบิน เตรียมที่จะออกบิน อะไรกันเนี่ย พวกเขายังไม่ได้ปรับระบบปฏิบัติการด้วยซ้ำ ทันทีที่ระบบปฏิบัติการทำงาน ชายคนนั้นก็หยิบแป้นพิมพ์ที่จัดไว้ด้านข้างที่นั่งออกมา และเริ่มปรับแต่งระบบปฏิบัติการของเครื่อง การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วกว่าที่ตามองเห็น โอเค หลังจากปรับแต่งเสร็จภายในเวลาไม่กี่นาที ชายคนนั้นก็ปิดคอกพิทของเครื่องสีทอง เครื่องยนต์ของ Mobile Suit หยุดนิ่งพร้อมกับเสียงฮัมเบาๆ เออเครื่องนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างพอใจ เครื่องสีทองติดตั้งบาซูก้าไว้ข้างตัว ปลั๊กในฝ่ามือตอบสนองโดยอัตโนมัติ ทำให้อาวุธพร้อมใช้งาน อาวุธที่ใช้โดย Mobile Suit นั้นมักจะเป็นอาวุธที่ขยายขนาดขึ้นจากอาวุธที่มนุษย์ใช้ทั่วไป แต่อาวุธบางส่วนของ Mobile Suit ของ Earth Alliance นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้โดย Mobile Suit ของกองทัพโลก ชายคนนี้ไม่ได้ใช้ Mobile Suit ของกองทัพโลก แต่ก็ยังติดตั้งปลั๊กพิเศษที่ทำให้เขาสามารถใช้อาวุธของ Mobile Suit ของกองทัพโลกได้ แอดเท คือ Mobile Suit ที่บริษัทมอร์แกนเลสพัฒนาขึ้นอย่างลับๆ โดยอิงจากข้อมูลที่ขโมยมาจากช่วงเวลาที่พวกเขาทำงานร่วมกับกองทัพโลก และได้รับพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันออฟ ฉันจะทำลายเพดาน ทุกคนหลบเข้าที่หลบภัย ชายคนนี้ออกคำสั่งผ่านไมโครโฟนจากภายใน Mobile Suit สีทองของเขา และหยิบบาซูก้าไปที่เพดาน แม้ว่าเขาจะสั่งให้ลูกน้องของเขาอพยพ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนพวกเขาจะสามารถหลบหนีได้ หลังจากแรงกระแทกเศษซากจำนวนมากก็ตกลงมาในพื้นที่นั้น งั้นฉันไปก่อนนะ ทันทีที่พร้อมก็เตรียมตัวปล่อย Prototype Zero Two และก็ Prototype Zero Three ด้วย ชายผู้นั้นให้คำแนะนำอย่างง่ายๆ และกระโดดผ่านรูที่เขาเพิ่งจะเจาะไว้บนเพดาน ซาบกำลังเข้าใกล้เฮโลโพลิส แพนได้รับรู้เกี่ยวกับ mobile suit ที่พวกเขากำลังพัฒนาตามคำขอของพันธมิตรโลก อินเทลบอกพวกเขาว่าหน่วยซาบที่มุ่งหน้ามาหาพวกเขาคือหน่วยของคูเซ่ และถ้าเป็นเช่นนั้น พวกหน่วยของคูเซ่จะไม่ลังเลที่จะทำการโจมตีพวกเขาอย่างแน่นอน สำหรับผู้ชายในเครื่องจักรสีทองคำ ซาบไม่ใช่ศัตรูเพียงคนเดียว เขายังมีศัตรูในประเทศออฟด้วย การพัฒนา mobile suit ของพันธมิตรโลกในเฮโลโอโพลิสและซีรีส์แอดเทที่กำลังพัฒนาจากข้อมูลที่พวกเขาขโมยมา มีผู้คนที่คัดค้านทั้งสองสิ่งนี้ และผู้คนเหล่านั้นจะต้องพอใจกับเหตุการณ์ที่ทางซาบบุกเข้ามาอย่างแน่นอน และพวกเขาก็จะบอกว่าการที่ซาบบุกเข้ามานั้นมันถูกต้อง เขาไม่สามารถปล่อยให้คนเหล่านี้เพิ่มจำนวนขึ้นได้ในช่วงสงครามนี้ กองกำลังของพวกเขาเองก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาความเป็นกลาง แม้จะมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาแอดเทขึ้นมา แต่ก็มีการตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำลายมัน การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นเพื่อให้พวกเขาสามารถหลบทุกอย่างก่อนที่เหตุการณ์นี้จะนำการพัฒนาเครื่องจักรเหล่านี้ไปสู่สายตาของสาธารณชน หากการมีอยู่ของซีรีส์แอดเทถูกเปิดเผย ออฟจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคง มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะกลายเป็นศัตรูไม่เพียงแต่แพนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกองทัพโลกอีกด้วย ถึงอย่างนั้นการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายที่จะทำลายแอดเททั้งหมด ชายคนนี้ที่ดูแลโครงการแอดเททั้งหมดไม่สามารถทนได้ มีเพียงทางเดียวที่เขาจะสามารถเลือกได้ก็คือ การเพิกเฉยต่อคำสั่งให้ทำลายซีรีส์แอดเทและนำพวกมันไปซ่อนไว้ในความลับ ทั้งเฮโลโอโพลิสเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ดูเหมือนว่าการโจมตีของซาบได้เริ่มขึ้นแล้ว ผู้ชายคนนั้นชื่อคูเฟ่ใช่ไหม ด้วยการตัดสินใจที่แม่นยำและการกระทำที่รวดเร็วของเขา เขาอาจจะเป็นศัตรูของฉัน แต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเขา หากการโจมตีเริ่มขึ้น ความเป็นไปได้ที่แอดไทอีกสองตัวจะออกไปได้นั้นต่ำมาก ดังนั้นโปรโตไทป์ Zero One จะต้องหนีไปอย่างแน่นอน นั่นอะไรอะ ทันใดนั้นแขนขวาของเครื่องจักรทองคำของเขาก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ราวกับว่าเป็นการล้อเลียนความรู้สึกของชายคนนั้น เมื่อตรวจสอบระบบเขาพบว่าแขนขวาของเขากำลังรับน้ำหนักมากเกินไป และหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ตรวจสอบ มันจะเริ่มส่งผลกระทบต่อร่างกายหลักได้ด้วยซ้ำ เป็นเพราะฉันใช้อาวุธของพันธมิตรหรือเปล่า พวกเขาได้ตั้งโปรแกรมให้สามารถใช้อาวุธของพันธมิตรได้ แต่พวกเขาไม่เคยลองใช้มันจริงๆ ไม่มีเวลาให้ทดสอบมัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันไม่สามารถรับมือกับภาระที่คาดไม่ถึงที่กดทับมันได้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชายคนนั้นรีบไปที่แป้นพิมพ์และเริ่มพิมพ์ในเวลาเดียวกันนั้นแขนฝาทองคำก็หลุดออกจากร่างกายหลัก ชายคนนั้นทิ้งแขนไว้ข้างหลังและรีบไปข้างหน้าเพื่อออกจากเฮลิโอโพลิส มีคนรออยู่ข้างนอก Mobile Armor โมบิอุส เครื่องจักรต่อสู้ที่พันธมิตรโลกใช้อย่างแพร่หลายมีจำนวนน้อยที่ถูกส่งมาในเฮโลโอโพลิส Prototype Zero One คุณคัดลอกมาไหม ในห้องนักบินของเขามีสัญญาณจากโมบิอุสที่อยู่ตรงหน้าของเขา การที่พวกเขารู้ชื่อรหัสของโมบิสุที่เป็นความลับสุดยอดนั่นหมายความว่าบุคคลนี้ถูกส่งมาโดยประเทศออฟและมาเพื่อเป็นพยานในการทำลายแอสเท ชายคนนั้นตอบอย่างเงียบๆฉันได้ยินคุณ ดี อย่างที่คุณก็น่าจะรู้ว่าเราได้รับคำสั่งให้ทำลายแอสเทซีรีส์ มอบเครื่องจักรนั้นให้เรามิฉะนั้นเราจะเปิดฉากยิง ชายคนนั้นไม่ได้พยายามตอบการสื่อสาร เขาตกตะลึงกับสิ่งที่พวกคนเหล่านั้นพูด ไอ้พวกงี่เง่าที่คิดแค่ว่าเป็นคนดีแล้วคนจะเชื่อฟังคำสั่งของคุณอย่างง่ายดายเหรอ นี่คือสภาพของมาตุภูมิออฟในปัจจุบัน ในความเป็นจริงโลกนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ตะกะไร้เดียงสาเช่นนี้จะได้รับการยอมรับ เพียงแค่คุณเป็นคนชอบธรรมไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่รอดได้ นี่ไม่ใช่เหตุผลที่ออฟต้องการกำลังอาวุธของตัวเองหรือไง ฉันรับผิดชอบอนาคตของตัวเอง คุณกำลังพูดอะไรอยู่วะ ชายคนนั้นตัดการสื่อสารของเขาเพราะเสียงตะโกนของนักบินคนนั้นน่ารำคาญสำหรับเขา ชายคนนั้นดึงกระบี่ลำแสงออกมาด้วยแขนซ้ายของเขาซึ่งยังคงติดอยู่กับตัวเครื่อง เขาไม่อยากใช้พลังงานของเขาแต่ตอนนี้ไม่มีทางช่วยได้แล้ว ด้วยการฟันกระบี่แสงครั้งต่อไปเขาก็ฟันโมบิอุสที่อยู่ตรงหน้าของเขาออกเป็นสองส่วน ไม่มีใครหยุดมันได้แม้แต่ฉัน มีเพียงความยุติธรรมในแบบที่ฉันเชื่อเท่านั้น ที่เป็นความยุติธรรมที่แท้จริง ใช่แล้วฉันลอนโดกิน่าซาฮาคุ คือความยุติธรรม ชายคนนั้นซึ่งอาจจะตื่นเต้นกับชัยชนะในการต่อสู้ของเขาประกาศออกมาด้วยน้ำเสียงที่ร้อนแรงกว่าปกติของเขามาก ในขณะที่ชายคนนั้น ขณะที่ลอนโดกำลังจะจบการต่อสู้คนอื่นๆก็กำลังเข้ามาใกล้เฮโลโอโพลิสจากทิศอื่นๆทีมจังดิลเลอร์ของโล และทีมทหารรับจ้างของไก่และเอเลจาจากเซอร์เพนเทล เครื่องจักรสีทองสามารถหลบหนีออกจากเฮโลโพลิสได้โดยไม่เจอพวกเขาเลย เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ เป็นเพียงเรื่องตลกจากเทพีแห่งโชคชะตา แต่เรื่องตลกเหล่านั้นจะทำให้ชะตากรรมของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแอสเทเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง